สบายดี มื้อนี้มิตาสิพามาเลาะนาแซง อันนี้ก็วิวนาแซงเนาะ บรรยากาศดีดีอยู่แถวนี้ หอมหอมหอมกลิ่นข้าว เวลาลมพัดมานะมันจะได้กิน กินกินใบข้าวกินอันนี้นะ มีครบสุดเสียงรถไถตอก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 อันนี้บ่แม่นเสียงอันอื่นเด้อเสียงเขาเจ้าดูดน้ำเขาเจ้าดำแล้วแล้วอันนี้นะ มีหมดเสียงกาเสียงเกือ อันนี้แถว อันนี้เป็นป่าไม่ไผว่าย่างมานี่ ใกล้ๆผลขาวๆนะบ่แม่นยายคูณคิดว่ายายคูณ ทางนี้ก็เป็นนา ทางนี้ก็เป็นนาอันนี้อีกมุมหนึ่งของนาแซง เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งทางนี้เนาะอันนี้อีกภาคหนึ่งของนา อากาศโคตรดีเลยอยู่บ้านเฮา มีแต่ธรรมชาติธรรมชาติเป็นนาแซงเกือบหมดนะแถวนี้นะ ขึ้นป่านี่ไปแล้วแม่นห้วยละเขาจะเฮ็ดนาก็บักหลายๆเลย ลมพัดวอยวอยโอ้ยอากาศ หอมกินใบข้าวอันนี้นะนาแซงอันนี้นะเขาเจ้าบ่ได้ดำเนาะเขาเจ้าผายเอาเขาเจ้าผายเอาแล้วเขาเจ้าคุ้มหญ้าคุ้มน้ำมันบ่สั้นนะคันบ่เฮ็ดจังซี่ฮะหญ้าขึ้นคันบ่คุมนะนี่ไปภาคนั้นแน่ก็นาแซง น้ำคลอง ตักน้ำคลองหด ดูดมาดนบ่ได้ดูดเธอหนึ่งใช่นี่ เออบ่นะน้ำคลองนี่ค่ะ เออ ดูดตลอดบ่ดูเนี่ยได
บ่ยังนะ
โอ้ย่างบ่เราบ่บ่อยากย่างฮะนะหาบเนาะหาบหดปะตะ
พดไปจังซี่แหละพอได้
พอบ่ตาย
สาม คันคันดูดน้ำพร้อมยังใช้แม่นไกลน้ำใส่นี่ก็คาถากคาถาก
เออแต่มันสีงามเนาะดินอันนี้ค่ะ
ทางไว้ งามมันแหละมันหนัก
ดินจูด
บ่ไหวหนูเด้จ้ะ
หนู หาใส่กระรับ
หนูนี่แหละมันชักกระบดกระบอกเกเว้ยถ้าหนูเขากินมันก็ครบ
อันนี้ก็คือสีประมาณเนี่ยเนาะบ่ได้ถ่ายไปหลาย เพราะว่ามาคนเดียวก็ย้านแน่ นี่แหละบ้านเฮา มีแต่ธรรมชาติหากินก็หากินง่ายหากินตามป่าตามหนองว่าแต่ดุ นี่เราก็มาเซาโฮม กะสิประมาณนี้แหละเนาะ มิตากะสิพามาเลาะประมาณนี้แหละ อันนี้แม่นาแซงเขาเจ้า ก็ หลายเติบเขาเจ้าเฮ็ดกะ เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเขาเจ้าก็มาเฝ้าได้เพราะว่าเขาเจ้าย้านอันงัวควายหลูดมากลางค่ำกลางคืนหั้นนะ มิตาก็สิได้ไปแล้วบัดนี้นะสิได้กลับแล้วจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้มิตาแหน่เด้อกดแชร์ให้มิตาแหน่ถ้าไผที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้มิตาแหน่เด้อ